เอาหมูเอาหมูมาเฮ็ดพล่านะครับ สิพล่าหมูเขาเอิ้น พล่าหมูสามชั้น แต่เราไม่เอาสามชั้นมานะครับ เอาแตหมูมา สามชั้นเอาไว้ก่อน เพราะว่าเนื้อหมู สามชั้นเนี่ยมันจะ หมูมาหั่นนะครับ เอาในหมูมาแล้วเขาก็มาล้างหมูกัน เพื่อความสะอาด ผมมือนี้ผมสิพล่าหมูนะครับ พล่าหมูใส่ปลาแดกนะครับ อืม นี่ครับอ่าหมดแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วครับ นะครับทีแรกก็หั่นซะก่อน เนื้อหมูไว้นี่นะครับ เข้ากับตะไคร้นะครับตะไคร้ มาหั่น หั่นบางๆนะครับ อืม นั่นครับหมาผมก็เห่าเป็นบัดนี้เว้าเป็นบัดนี้หมาก็ได้หามึง
เอ้าทำไมหัวฟูจัง
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะลูกนี่พ่อทำพระ พระยังก็อ้าวลูกครับหมาผมเว้าเป็นนะครับ
ใต้ตาเขียว เห็นไหมใต้ตาเขียว
สวัสดี สวัสดีจ้ะลูก เมนูวันนี้นะครับพล่าหมูพล่าหมูนะครับ นี่ก็คือหั่นเข้าหั่นตะไคร้นะครับ หั่นไว้นะครับ นะ ครับ วิธีปอกกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมเข้าไป นะครับ อืม นะครับรอแป๊บนึงครับผม ใส่พริกพริกเผ็ด เอา
มันคือบ่เดือด
นะครับ
เออเดือดแล้ว
นี่ เขาจับสั้นนะครับแต่ใส่แห้งหลายจังหน่อยครับ ก็จะออกมา ครับ ออกง่ายครับ แต่ก่อนมันจะปอกยากอันมันก็หลุดออกมาเลย ครับปอกกระเทียมนะครับ อ่า ครับเสร็จแล้ว หั่นครับหั่นกระเทียม นี่เขาหั่นตะเคียมกระเทียมไว้นะครับ อ่าใส่เข้าไปกันอีกครับ อ่าเดี๋ยวก่อนครับรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาพริกกันบัดนี้ ครับ พริก เดี๋ยวเฮ็ดไปแล้วนะครับปกติมันจะเป็นพริกแดงๆนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดไปแล้วเขาเทเลยครับ เทเข้ามานะครับ
อืม
นะครับอันนี้เกลือใส่ นะครับเกลือใส่ คนกันไป อันนี้ลาบนะครับย้ำมันลาบหรือว่าผ้านะครับ ใส่น้ำปลาแดกนะครับใส่น้ำปลาแดก แม่ธิดานะครับ ใส่ลาบเขาเทลาบสุกนะครับผ้านะครับเขาเอิ่น ใส่เข้าไปยังน้อยบ่แม่นออมนะครับใส่เข้าไปได้เลย ครับ คน อ่าบาดนี้เข้าเข้าไปข้างในครับ ไปเฮ็ดให้มัน นะครับ ห้องใส่น้ำปลาแดกนะครับปลาแดกน้ำปลาแดกแม่ธิดาเข้าไปแล้วก็คนคน ให้มันเข้ากันนะครับเขาก็มาล้วนครับนี่เขาเอิ่นมาล้วนนะครับมาล้วน ไม่ต้องใส่น้ำครับอย่าเพิ่งใส่น้ำครับ ให้มัน ให้น้ำปลาร้าเนี่ยมันจะได้เข้าเนื้อครับเพราะว่า เพราะว่าความร้อนมันก็เฮ็ดให้เนื้อหดลง น้ำปลาร้าที่เราผสมเข้าไปมันก็จะเข้าไปอยู่ใน อ่าเนื้อเนื้อหมูนะครับเขาเรียกว่าลาบหมูพล่าหมูครับ แล้วจะบางคนก็ใส่อันนี้ครับ บักแตงกวา โอ้หอมครับ เตะดังทวนทวนเลยบัดนี้ อันนี้ผมบอกสูตรนะครับปลาร้ายี่ห้อใดก็ได้ครับผม จะให้ดีกับอุดหนุนครับผมอุดหนุนผมนะครับ ปลาร้าแม่ธิดานะครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่คนที่ติดตาม อ่าคนใหม่หรือคนเก่านะครับทางช่อง YouTube ผมเพิ่งเปิด YouTube ใหม่นะครับผม ฝากซอยคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับอะไรดีบ่ดีก็ซอยติมานะครับผมจะเฮ็ดคลิปลงมาเรื่อยๆครับผม นี่ก็ลองเบิ่ง นี่ครับ ให้มันเข้าเนื้อเรื่อยๆนะครับ ครับผม พอมันได้จักหน่อยนะครับเขาก็หยอดน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ อย่าหยอดหลายนะครับสิเป็นแกงก่อนนะครับ ต้องเบิ่งก่อนนะครับอ่าน้ำจักสองช้อนก็ได้ครับแล้วแต่อันนี้ให้น้ำมันเป็นอู้หูอู้นะครับ นี่ครับ มันจะเฮ็ดให้เนื้อสุกได้น้ำครับ ตอนแรกเขาจะเพิ่งใส่ครับให้มันร้อนมากนะ เขาจึงใส่เข้าไปครับ อ่า เดี๋ยวตอนไปเบิ่งมันสุกแล้วนะครับเนาะ ครับนี่แล้วเสร็จแล้วเขาก็ สุกแล้วนะครับเขาก็มาคนไปก่อน ที่จริงแล้วใส่ข้าวคั่วนี่มันต้อง ปล่อยให้เนื้อหมูเนี่ยมันเย็นก่อนนะครับถ้ามันแต่พูดถึงอ่ะมันเย็นแล้วมันก็ มันก็กินบ่แซ่บอ่ะเนาะแต่คันเขาใส่แล้วตอนมันจะอืดนะครับ เอาเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับเครื่องปรุงนะครับ ปลาแดกเข้ามาเข้าไปแล้วอันนี้ผมใส่อีกน้อยนึงครับ บ่หลายครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลายเด้อบัดนี้โอ้ โอ้ยแซ่บคักบัดนี้ นะครับเหลือพริกผง เนี่ย ใส่ครับใส่พริกผงเข้าไป ใส่หลายปากโค้งนะครับพริก อย่าพากันไปใส่หลาย นะครับ เสร็จแล้ว เอากับคนนะครับ อืม รสชาติเตะดังขนาดครับวันนี้ เนี่ยเขาเอิ้นผ้านะครับง่ายๆครับซอย ไปอุให้มันฮ้อนนะครับ ใส่ผักหอมเข้าไปครับ ปกติก็ใส่หอม นั่นนะครับผมหอม หอมเบิดครับมื้อนี้ จัดไปซะก่อน ผักนาวบีบใส่ ผู้ใดมักส้มก็บีบใส่หลายๆครับ ปกติลาบเขาก็ต้องใส่ส้มนะครับลาบหมูครับ อืม น้ำลายไหลครับ โอ้แซ่บ เดี๋ยวผมจะตักใส่จานนะครับดูความสีสันของ ครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว อืมเมนูเด็ดนะครับ มีผู้ใดมักเผ็ดนะครับ เอาบักพริกมาใส่นะครับ เสร็จแล้วครับนี่คือการ เขาเอ่นว่าพล่าหมูนะครับทั้งอีสานผมกะเฮ็ดสูตรนี้นะครับลองเอาไปใส่มึงนะครับเด้อแซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ปลาร้าแม่ธิดาครับ เชฟบัต เชฟบัต นะครับเหงื่อแตกเลยครับมือนี้